แม่ต้องใจ๋ใส่ว่าลูกและเต้าเฮียนเป๋นจาอี้ ผิดกองประเวณีของ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อีฉันไปงานไหนก็ตามเจอแต่งานเร่งประเทศชาติมันล้าหลัง และเรากำลังติดอันดับประเทศที่ทำแท้งอันดับต้นๆ ของเอเชีย และอันดับต้นๆ ของโลกด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่าคุณภาพชีวิตของเราในวันนี้ไม่ดีเลย วันนี้เราจึงมาคุยกันว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ของเด็กวัยรุ่น พี่เบสขออนุญาตเสนอแนวทาง 3 ข้อดังต่อไปนี้ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้จริง น้องๆ ที่เป็นดีเจหรือคนที่ต้องเอาความรู้ไปเผยแพร่ต่อ ใช้ 3 หลักการนี้เลยค่ะ หลักการที่ 1 ในการแก้ไขปัญหานี้นั่นก็คือ พี่เบสว่าถ้าเราสามารถทำให้วัยรุ่นรักตัวเองได้ เราจะมีสติก่อนสตาร์ทเซ็กซ์ เพื่อไม่ต้องสต็อปชีวิตก่อนวัยอันควร รักที่ 2 ค่ะวัยรุ่น ถ้าอยากแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้จริง พี่เบสว่าคนเราต้องมีความฝันและมีเป้าหมาย ถ้าเรารักเป้าหมาย ชีวิตเราจะไม่สต็อปด้วยการเปลี่ยนชุดครุยให้กลายเป็นชุดคลุมท้องแน่นอน รักสุดท้ายคือ เบสว่าคนเราต้องมีความรักที่มีชื่อว่า รักรู้คุณ ถามน้องๆ ที่กำลังฟังอยู่ ถ้าเรารักพ่อแม่ เราจะอ่อนแอต่ออำนาจกิเลสและทำให้เขาเสียใจไหมคะ ตอบ อ่อนแอต่ออำนาจกิเลสและทำให้เขาเสียใจหรือไม่ ไม่ เพราะเรารักเขาถูกไหมคะ ถ้าเรารักครูและสถาบันการศึกษา เราจะทำให้ครูเราสถาบันการศึกษาเราขายขี้หน้าไหมคะ คำถามสุดท้าย ถ้าเรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราจะอยู่เห็นประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่พัฒนาอะไรเลยแบบนี้ โดยที่เด็กตั้งท้องอายุน้อยลงเรื่อยๆ เราจะยอมไหมคะ ยอมไหมคะ
อย่างเป็นทางการสำหรับการจัดงานมหกรรมสร้างสรรค์เด็กๆ และเยาวชนของเราด้วยนะคะ ขบวน
อย่าหลงผิดคิดสั้น หลงมีเพศสัมพันธ์ เพราะเฮานั้นเรียน
ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจึงเป็นภารกิจที่สำคัญที่ทุกภาคส่วนจะต้องให้ความร่วมมือกัน ในขณะที่สังคมไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ อัตราส่วนและจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อัตราเกิดของประชากรลดลง และแนวโน้มประชากรไทยจะเริ่มลดลงในระยะ 5-10 ปีข้างหน้า จำนวนเด็กที่เกิดจากแม่วัยรุ่นกลับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้มีการเกิดน้อยแต่ด้อยคุณภาพ
กับผมเองรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมสร้างสรรค์พลังบวกในเด็กและเยาวชน ป้องกัน กับการ แก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นในวันนี้นะครับ สื่อมวลชนภาควิชาการหรือองค์กรอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับคงจะต้องเข้ามาร่วมมือกันนะครับกระทรวงเองนะครับกระทรวงพม.เนี่ยนะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับได้ขับเคลื่อนงานตามพรบป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นปี 59 นี่เองนะครับพรบฉบับนี้นะครับในมาตรา 9 นะครับกำหนดให้มีการจัดสวัสดิการสังคมที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็กิจกรรมที่ DJ Teen ที่เราดำเนินการโครงการนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ทำให้เด็กและเยาวชนใช้เวลาว่างหรือเวลาที่มีอยู่เนี่ยเป็นมีคุณค่าต่อตนเองและต่อชุมชนด้วยรวมทั้งกับเพื่อนๆด้วยนะครับ
2 1ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเป็นการรวมพลังกันนะคะ
เอาละครับ
กับพิธีเปิดมหกรรมสร้างสรรค์พลังบวกในเด็กและเยาวชนป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์
รับโล่รางวัลและ เงินรางวัลเป็นที่ระลึกด้วย
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เดินทางมาไกลจากจังหวัดแพร่เลยนะคะ
เก่งมากเลยทีเดียวนะครับ
สนับสนุนและได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากอบต.ทุกๆแห่งเลยนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือใน
ห้ามึงหาเมียแล้วเหรอ แม่ไม่ปลื้ม จบ
โอ๊ยแม่จะเอะโวยวายไปทำไมเนี่ย แค่ผู้ชายรูปร่างดีคนนึงจะมีเมียมันแปลกตรงไหน
ยัง2 อาทิตย์ค่ะแม่ เราไปทำรายงานที่ห้องสมุด ไปทำรายงานเรื่องเพศศึกษา ส่งครูเนาะพี่เอ็มนะ ตามองตา แล้วเราก็ตกอยู่ในอำนาจของเพศศึกษา วันนี้เราก็จะมาทำความฝันให้เป็นจริงเนาะพี่เอ็มนะ
ละมาบัดนี้สิขอย่อมือน้อมชูลีก่อนก้มเข้าใส่พ่อแม่เอ๋ย
ได้นำเอามา ได้คอยได้พอ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ครับหนึ่งสองสามครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
เกิดขึ้นเหรอคะ
กิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราต้องการให้เด็กเข้ามามีพื้นที่สร้างสรรค์ของเขาเอง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราให้เด็กช่วยกันคิดแล้วก็ผู้ใหญ่เราก็เสริมหนุนให้เขาเกิดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ สถิติคือยังไงคะท่านคะเห็นบอกว่าติดอันดับที่เท่าไหร่นะคะของเอเชียตรงนี้
สถิติเนี่ยก็อันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ
โอ้เหรอคะ
ครับ
อันนี้คือท้องก่อนวัยอันควร
ท้องก่อนวัยอันควรใช่อายุต่ำกว่า
โอ้
20 ปีลงมาเนี่ย19
ค่ะ
ปีลงมาเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
ครับอันดับ2ของโลกเลยล่ะ
ค่ะ อันดับสองของโลกโอ้ไทยขนาดนั้นเลย
นะครับใช่ครับ เป็น สถิติเราไม่ต้องการนะครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะไม่ต้องการกันเลยแล้วจะแก้ปัญหาได้ไหมคะท่านคะมองระยะยาวยังไงคะ
ครับ ใช่ ก็จริงๆแล้วแก้ไขได้แต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อ๋อ
ทางตัวเด็กเองเด็กเยาวชนเองแล้วครอบครัวเด็กชุมชนและสังคมด้วยรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยครับ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะพมนี่
ต้องรณรงค์ให้รู้ถึงว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกันครับ
ค่ะ ค่ะ พมนี่ก็จะเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมคะ
ก็คงจะต้องดำเนินหน้าต่อไปครับเพื่อที่ขยายผลให้ครอบคลุมไปทุกพื้นที่นะครับ
ค่ะ อันนี้ ค่ะ เรามีการประเมินผลไหมว่าทำแล้วปุ๊บเนี่ย
มีการถอดบทเรียน
สถิติ ลดลงขนาดไหนคะท่านคะ
ในพื้นที่ตำบลที่ทำ
ค่ะ
สถิติดีขึ้นนะครับแต่ว่าในพื้นที่อื่นๆเนี่ยที่ยังมีปัญหาอยู่ก็คงจะต้องเข้าไปรณรงค์นะครับแล้วก็
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
ให้ความรู้แก่เด็กเยาวชนครอบครัวด้วยและชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือหวังไว้ว่าน่าจะลดสักกี่เปอร์เซ็นต์คะต่อปีคะท่านคะ
ครับ ครับ เราตั้งไว้ก็ ในอนาคตณปัจจุบันถ้าคิดต่อพันคนที่คลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราอยากให้ลดมาต่ำกว่า
ค่ะ
จากที่เป็นอยู่50กว่าคนเนี่ยนะครับลดมาให้ต่ำกว่าเป็นสัก
ค่ะ
อนาคตจริงๆเนี่ยก็สักเหลือหลักร้อยละ พันละ
ค่ะ
ไม่เกิน40อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะได้ค่ะ
ก็คงจะต้องเป็นงานที่ต้องช่วยทำกันทำครับ
ได้ค่ะโอ้กราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะท่าน
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับยินดีครับ
ท่านค่ะสวัสดีค่ะค่ะ